Hi student. สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ครูดิวทุกคนนะคะวันนี้กับ English Online ครูดิวค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เป็นใบงานใหม่ที่ครูดิวให้ไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตั้งแต่วันพุธที่แล้วที่พวกเรามารับงานใช่ไหมนั่นแหละค่ะ เราจะทำใบงานนี้กันนะคะ มันคือเรื่อง subject pronoun นั่นเองนะ จริงๆ มันคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่อง pronoun นะคะ pronoun ที่แปลว่าคำสรรพนาม ในภาษาไทยมันแปลว่าคำสรรพนาม ถ้าเด็กๆเข้าใจคำสรรพนามในภาษาไทยนะคะ เด็กๆจะเข้าใจ pronoun ในภาษาอังกฤษนะคะคำสรรพนามถ้าเราท่องกันเลย ภาษาไทยก็จะบอกว่าคำที่ใช้แทนคำนามหรือคำเสมอนามนะคะ เช่น แทนคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ที่เราท่องกันใช่ไหมคะ มันคือคำแทน เช่น คุณ ฉัน เธอ มัน นะคะ เป็นคำแทนคำนามทั้งหลายนั่นเองนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษจะมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ คำแรกเลยที่เราต้องรู้จักนะคะ I I am a teacher. You are student นะคะ มี I นะคะ I ที่แปลว่าฉันนะคะ you ที่แปลว่าคุณก็คือคนที่ฉันพูดด้วยนั่นแหละ คนที่ฉันพูดด้วยก็คือ you โอเค ถ้าเราพูดถึงบุรุษที่สามคือคนที่เราพูดถึงที่เขาไม่ได้อยู่กับเราสองคนตรงนี้เขาอยู่ที่อื่นนะคะ เราพูดถึงเขา ถ้าคนนั้นเป็นผู้ชายเราจะใช้ he โอเคไหม เขาผู้ชายนะคะ เขาผู้ชายเราจะใช้ he โอเค แต่ถ้าเขาคนที่เราพูดถึงไม่ได้คุยกันอยู่สองคนนะ พูดถึงบุรุษที่สามคนที่สามนะคะ ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็น ถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้หญิงจะเป็น she มันคือเขาผู้หญิงนะคะ she คือเขาผู้หญิงนะคะ he เขาผู้ชาย she คือเขาผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าครูบอกว่า ในนี้ในกลุ่มนี้มีฉันอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย มีตัวฉันในกลุ่มนี้ด้วยมันคือ we ค่ะ we แปลว่าพวกเรานั่นเองนะคะ we แปลว่าพวกเราและ it แปลว่ามันนั่นเองนะคะ it หมายถึงมันแทนสัตว์หรือสิ่งของนั่นเองนะคะ แทนสัตว์หรือสิ่งของนะคะ และมีอีกคำหนึ่งค่ะ มีอีกคำหนึ่งถ้าจะบอกว่าสัตว์สิ่งของหรือคนมากกว่าหนึ่งชิ้น มากกว่าหนึ่งชิ้นนะคะ มากกว่าหนึ่งและไม่มีเราอยู่ในนั้น เช่นเราจะบอกว่าพวกเขา พวกเขาเหล่านั้นเป็นทหาร พวกเขาเหล่านั้นเป็นคุณหมอนะคะ คือไม่มีเราอยู่ในนั้นนะคะ หรือสัตว์เหล่านั้นเป็นสุนัข เออเอ่อที่เห่าอยู่เหล่านั้นคือสุนัขอะไรอย่างเงี้ย คือพูดมากกว่าหนึ่งชิ้นนะคะ คือสิ่งที่เราพูดถึงมากกว่าหนึ่งเราจะใช้ว่า they ค่ะ they ที่แปลว่าพวกเขานะคะ พวกเขานะคะ ฉะนั้น คำสรรพนามในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีทั้งหมด seven นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันที่เราต้องรู้จักนะคะ คือ หนึ่ง I you he he ก็คือผู้ชายที่เราพูดถึง คุณผู้ชายที่เราพูดถึง she คือคุณผู้หญิงที่เราพูดถึงพูดถึงนะคะ we คือพวกเราเองนะคะ it คือสัตว์หรือสิ่งของ และ they คือพวกเขานั่นเอง มีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ นี่ก็คือ pronoun วันนี้ที่เราต้องเรียนคือ subject pronoun ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะคะ เดี๋ยวลองมารีวิวกันมาลองดูนะคะ แบบฝึกหัดนี้มาลองดูนะ อย่างคนอย่างอันแรกเนี่ยภาพแรกเนี่ยเขานิ้วโป้งชี้ที่ตัวเอง ฉะนั้นข้อนี้คือ I ถูกต้องไหมคะ ก็คือตัวฉันเองนั่นแหละนะคะต่อมาภาพนี้ค่ะเขาชี้มาที่เรานะคะ คนนี้ก็ต้องเป็น you พูดกับใครก็คือคนนั้นเป็น you ผู้ชายคนเดียวค่ะ ผู้ชายคนเดียวเป็น he ถูกต้องค่ะ ผู้ชายคนเดียวเป็น he ถูกต้องนะคะ แล้วผู้หญิงคนเดียวที่เราพูดถึงก็ต้องเป็น she ค่ะ เจ้าสุนัขตัวนี้เป็นสัตว์เป็นสิ่งของใช้ it แทนได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ พูดถึง พวกเขาสองคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้ชี้ว่าสองคนนี้ก็ต้องเป็น they นะคะ พวกเขาสองคนที่ไม่มีฉันอยู่ในนี้ แต่สองคนนี้เขาชี้มาที่ตัวเองทั้งสองคนเลยก็คือ we ที่แปลว่าพวกเรา แบบนี้พอเข้าใจไหมคะ ถ้าเราจำความหมายแปลคำศัพท์ภาษาไทยได้เราก็จะจำได้ I ฉัน you คุณ he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มัน they พวกเขา we พวกเรา นะคะ นี่คือ keyword ของเรื่อง subject pronoun นะคะ ซึ่ง subject pronoun คำเหล่านี้เอาไปทำอะไรได้ เอาไปขึ้นต้นประโยคในแต่ละประโยคได้นะคะ อย่างเช่น จะบอกว่าฉันหิวข้าว I am hungry ฉันหิวแล้วนะคะ I am hungry เห็นไหม I เนี่ยแหละ มันคือเรื่องของ pronoun นะคะ หรือจะบอกว่า it is a dog มันคือเจ้าสุนัข It is a dog มันคือสุนัข แบบนี้ก็คือแทนสุนัขได้เลย แบบนี้นะคะ พอได้ไหม He is doctor เขาคือคุณหมอนะคะ นี่ไปแต่งประโยคได้เลย he ก็คือเขาคนนี้เป็นคุณหมอแบบนี้นะคะ ก็คือใช้แทนสรรพนามทั่วๆไปได้เลยนะคะ นี่คือการใช้ subject pronoun ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค รู้จักประธานไหม ประธานในประโยคนั่นเองนะคะ ถ้าเราเข้าใจภาษาไทย เราก็จะเข้าใจภาษาอังกฤษเช่นกันนะ หน้าถัดมาค่ะ ถึงเวลา practice แล้ว ใบงานแรกของพวกเราค่ะ ที่ครูดิวแจกไปนะคะ เปิดขึ้นมาเลย มาดูพร้อมๆกันนะคะ Personal pronoun นะคะ correct Choose the correct personal pronoun ให้เราเลือกนะคะ ข้อนี้จะใช้ she ใช้ he ใช้ it หรือใช้ they ดี มาทวนนะคะ ถ้า she จะต้องเป็นผู้หญิงคนเดียวจะต้องเป็น woman โอเค จะต้องเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ ถ้าใช้ he เมื่อไหร่นะคะ จะต้องเป็น man คนเดียว โอเคไหม ถ้าใช้ it นะคะ จะต้องเป็น animal เป็นสัตว์หรือเป็น things เป็นสิ่งของนะคะ และมีหนึ่งเดียวด้วยนะคะ พวกนี้จะเป็นมีหนึ่งเดียว แต่สุดท้ายคือ they ถ้าใช้ they เมื่อไหร่ ถ้าใช้ they เมื่อไหร่แสดงว่าไม่ว่าจะเป็น man นะคะเออจะต้องเป็น men นะคะ มากกว่าหนึ่งนะคะ เป็น woman นะคะ มากกว่าหนึ่งนะคะ หรือจะเป็น animal ที่เติม s ด้วยนะคะ ก็คือ things ที่เติม s ด้วย ก็คือมากกว่าหนึ่งสิ่งนั่นแหละ มากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าใช้ they เมื่อไหร่ สิ่งของนั้นต้องมากกว่าหนึ่งอย่างเช่นดูข้อนี้นะคะ A doctor a doctor คุณหมอ คุณหมอคนเดียวค่ะ คุณหมอเป็นผู้ชายใช้ he แบบนี้เนาะ An umbrella an umbrella ร่มคันเดียว ร่มคันเดียวนะคะ ร่มเป็นสิ่งของแล้วก็ต้องใช้ it โอเค แบบนี้เนาะ people โห คนหลายคนเลยใช้ they ค่ะ เพราะมากกว่าหนึ่งอย่างนี้เนาะ A book a book คือ สมุดหรือหนังสือเล่มเดียวใช้ it โอเค it แบบนี้นะคะ A bird นกตัวเดียวสัตว์ตัวเดียวค่ะ ใช้ it เช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะ Singers นักร้องมากกว่าหนึ่งคนใช้ they ได้เลยนะคะลูก แบบนี้พอไหวไหมนะคะทำให้ครบทุกหน้าเลยนะคะ แบบนี้ง่ายมากนะคะ A flower ดอกไม้ดอกเดียวค่ะ it My parents พ่อกับแม่สองคนมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งใช้ they ไปเลยค่ะ อ่าพอไม่มีฉันอยู่ในนั้นเนาะแบบนี้นะคะ A bicycle จักรยานคันเดียวค่ะ it ค่ะ เลือกใช้แค่นี้เลือกใช้สี่ตัวนะคะ she he it หรือ they เท่านั้นนะคะ หน้าถัดไปค่ะใบงานถัดไปนะคะ เปิดมาเลยค่ะ วันนี้เราจะมีทั้งหมดสามใบงานด้วยกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วในการเรียน subject pronoun เด็กๆจะต้องทำสามใบงาน ซึ่งแต่ละใบงานไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วนะ โอเค คราวนี้ค่ะ เรามาดูเลือกใส่กันนะคะ ว่าเราจะใส่ตัวไหนกันนะคะ เอาง่ายๆเลยก่อนนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ ครูดิวคิดว่าน่าจะเป็น he นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียวใช้ he ผู้หญิงคนเดียวใช้ she นะคะ คนนี้เขาชี้มาที่ตัวเองน่าจะเป็น I นะคะ สัตว์ตัวนี้เป็น it ค่ะ เพราะมีหนึ่งเดียวนะคะ อันนี้คือพวกเขานะคะ ไม่มีฉันอยู่ในนั้นใช้ they นะคะ อันนี้คือ you ค่ะ และอันนี้คือ we ที่แปลว่าพวกเรานะคะ โดยที่เด็กๆทำด้านล่างแบบนี้นะคะ เด็กๆดูนะ Bella Bella ชื่อผู้หญิงคนเดียวค่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียวแทนด้วย she ถูกต้องค่ะ แบบนี้เลย เราดูจากคำข้างหน้าวงเล็บนะคะ ว่าเราจะแทนด้วยอะไร Jack Jack คือผู้ชายคนเดียวใช้ he ค่ะ He is the eleven years old เขาอายุสิบเอ็ดปีนะคะ ประมาณนี้ My mother แม่ แม่คนเดียวใช้ she นะคะ ให้พวกเราดูคำศัพท์ด้านหน้าวงเล็บนะคะ แล้วเอามาเติมให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อที่ สี่ ค่ะ My father and I พ่อและฉันมีฉันอยู่ในนั้น ฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้ we ค่ะ We like tennis พวกเราชอบเล่นเทนนิสกันนะคะแบบนี้ Kim and Kelly Kim and Kelly สองคนไม่มีฉันอยู่ในนั้น มันเป็นพวกเขาต้องใช้ they ค่ะ แบบนี้พอไหวไหมทำจนครบ สิบห้า ข้อนะคะ หาคำศัพท์ใน dictionary ได้เลย ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ดูง่ายๆเลย how are how old are เอ๊ะ ตอบอะไรดี ก็ตอบคำถามตอบ I ฉะนั้นถามจะต้องถาม you นะคะ how are how old are you? I am นะคะจำไว้เลยว่าถ้าถาม you ต้องตอบ I เสมอ เพราะว่าคุณอายุเท่าไหร่ อ๋อ ฉันอายุเท่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ คุณอายุเท่านี้ไม่ได้นะคะ ถาม you ตอบ I เสมอนะคะ ข้อนี้เฉลยให้แล้วนะคะ ฉะนั้นลงมือทำได้เลยและในงานสุดท้าย homework วันนี้นะคะ ง่ายง่ายเหมือนกับใบงานที่ หนึ่ง และใบงานที่ สอง เลยนะคะ ให้ทำอะไร ดูจากวงเล็บด้านล่างค่ะ My mother my brother and I เลือกใช้อะไรดี แม่ พี่ชายและฉัน มันคือพวกเราถูกต้องไหมคะ พวกเราสามคนค่ะใช้ we ในการตอบนะคะ ก็เป็นการเลือก personal pronoun เหมือนกันนะคะ จะใช้อะไรดี I you we they นะคะ หรือใช้ he she it นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ว่าแต่ละตัวแปลว่าอะไร ให้ย้อนคลิปวิดีโอไปดูด้านหน้านะคะ แล้วมาเลือกตอบคำถาม ใบงานที่สามเนี่ยให้เราดูวงเล็บด้านล่างนะคะ ว่าคืออะไรแล้วมาตอบคำถามว่าเราจะใช้อะไรดีใน เจ็ด ตัวนี้ที่เป็น personal pronoun โอเค ที่เป็น personal pronoun ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนั่นเองนะคะ วันนี้มี สามใบงานด้วยกันนะคะ อาจจะดูใบงานเยอะจังแต่แต่ละใบงานไม่เกิน ห้า นาทีแน่นอนนะคะ ให้พวกเราตั้งใจเรียนและตั้งใจทำใบงานนะคะ ส่งในส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันพุธเราจะเอามาเช็คกันว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่านะคะ โอเค see you next time. Goodbye.